สวัสดีครับ นี่คือรายการ wutstory กับช่องสถานีแบบวุดวุดครับ ก็นี่คือช่องสถานีแบบวุดวุดครับ ก็ฝากท่านผู้ชมครับ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาพูดในเรื่องราวของช่องของผมเองครับ ช่องสถานีแบบวุดวุดครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องของผมครับ ไม่ว่าเป็นคลิปใดก็แล้วแต่ครับ คลิปวิดีโอของผมนะที่ทำไว้ในช่องของผมเนี่ยก็จะมีปุ่ม Super Thanks เนี่ยมันมีความหมายอย่างไร และท่านผู้ชมเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมอย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับผม การเปิดใช้และจัดการ Super Thanks ครับ Super Thanks ครับ เดิมเรียกว่าเสียงปรบมือของผู้ชม ช่วยให้ครีเอเตอร์สามารถสร้างรายได้และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้ชมที่ต้องการแสดงความขอบคุณสำหรับเนื้อหาเป็นพิเศษ ผู้ชมสามารถซื้อภาพเคลื่อนไหวสนุกๆที่เรียกว่า Super Thanks ในวิดีโอแบบยาวหรือแบบ short หรือแบบสั้นนะครับ โดยมีเพียงผู้ซื้อเท่านั้นที่จะเห็นภาพเคลื่อนไหวแบบเล่นครั้งเดียวบนวิดีโอ นอกจากนี้ผู้ซื้อยังได้โบนัสเป็นการโพสต์ความคิดเห็นสีสันสดใสแสนโดดเด่นที่ปรับแต่งได้ในส่วนความคิดเห็น โดยผู้ชมสามารถเลือกซื้อ Super Thanks ได้ในราคาต่างๆครับ ชื่นชมเพื่อเป็นการให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำคลิปสำหรับครีเอเตอร์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การเลือกชมคลิปวิดีโอบนช่องของผมครับ ว่าปุ่ม Super Thanks เนี่ยมันอยู่บริเวณส่วนไหนของคลิปครับ สังเกตปุ่ม Super Thanks บนคลิปวิดีโอในช่องของผมครับว่าเราจะสามารถสังเกตได้ส่วนใดของคลิปครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกมา 1 คลิป ปุ่ม Super Thanks ครับ ให้เรามาที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Super Thanks นะฮะเป็นรูปตัว S ดอลลาร์รูปหัวใจ และเป็นข้อความที่เขียนว่าขอบคุณครับ แล้วก็คลิกไป เมื่อเราคลิกไปแล้วครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา 1 หน้าต่าง ในหน้าต่างนี้ก็จะมีข้อความที่เขียนว่าขอบคุณช่องสถานีแบบวุดวุดซื้อ Super Thanks ซึ่งสนับสนุนสถานีโดยตรงนะครับโบนัสสถานีแบบวุดวุด เริ่มต้นที่ 40 บาท ขอขอบคุณครับนี่ตรงนี้เราสามารถที่จะเขียนข้อความต่างๆได้ การซื้อ Super Thanks ครับ rate ราคาก็จะอยู่ที่ 40 บาท100 200 300 400 500 แล้วก็จนถึง 10,000 บาทครับท่านผู้ชมจะ สนับสนุนได้นะครับผมนะครับ ก็ฝากในส่วนนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปรายการของผมครับ ก็ฝากช่องสถานีแบบวุดๆครับ ฝากท่านผู้ชมครับช่วยสนับสนุน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เราก็จะสรรสร้างสร้างสรรค์รายการ คอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมต่อไปครับสำหรับคลิปรายการ wutstory ในช่องสถานีแบบวุดวุดในคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมที่เราแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องราวของการซื้อ Super Thanks เป็นการให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ก็ฝาก ในส่วนนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอฝากปุ่ม Super Thanks สำหรับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องสถานีแบบวุดวุดครับ เพื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีมีสาระต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับรายการ wutstory กับเรื่องราวของความหมายของคำว่า Super Thanks บนช่องสถานีแบบวุดวุดครับ ก็ฝากท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ ก็ ปุ่ม Super Thanks ครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ ศรัทธาหรือตามกำลังที่ท่านผู้ชมจะสนับสนุนเราได้ครับ ฝากช่องสถานีแบบวุดวุดครับ หากคลิปนี้ครับมีประโยชน์ มีสาระมีประโยชน์ และมีความบันเทิงครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ